สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety วันนี้มีฟีเจอร์ใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะฮะใน Excel ของเรา นั่นก็คือการ insert รูปภาพแล้วให้พอดีกับ cell ของเราเลยนะฮะ เมื่อก่อนเวลาเราเอารูปภาพเข้ามาเนี่ย มันก็คือจะแบบเป็นขนาดจริงรูปใหญ่อะไรเงี้ย เราจะต้องมาย่อหรือมา crop อะไรไปให้มันพอดีกับ cell เนาะ แล้วการที่เราจะทำให้มันพอดีเนี่ย บางทีอาจจะต้องเขียนโค้ดเพิ่มนะครับ ใช้ วี บี เอ เพิ่มนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะ เราจะเป็นอย่างนั้นกันเนาะ แต่ตอนนี้นะฮะฟีเจอร์ใหม่ของเขานะฮะ ความสามารถพิเศษสูงมากนะฮะ มาถึงเลยเนี่ยก็สามารถที่จะนะฮะมาใส่รูปเข้าไปใน cell ของเราได้เลยนะครับ ให้ให้มันพอดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยายขึ้นมาได้นะฮะแบบนี้นะฮะอ่าก็จะแบบนี้นะฮะก็จะเห็นแบบเออให้มันพอดีกับ cell ของเราได้ประมาณนี้นะฮะอ่าถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มันพอดีกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสามารถทำได้เลย แล้วถ้าสมมติว่า เรามาคลิกนะครับแบบนี้แล้วถ้าเราต้องการจะเห็นรูปที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะสามารถกด Ctrl Shift เอฟ ห้า นะครับเพื่อจะดูรายละเอียดของรูปภาพที่มันใหญ่ขึ้นแบบนี้ได้นะฮะอ่า Ctrl Shift เอฟ ห้า นะฮะก็จะเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับในการที่เราจะใส่รูปนะฮะวิธีการก็คือมากดที่ Insert ตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่ Picture แล้วมาเลือกที่ตรงนี้ Place in cell นะฮะแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้เลยนะฮะว่าเราจะเอารูปจากไหนนะครับจากเครื่องของเราหรือจาก Stock Image นะครับหรือว่าจาก Online Picture นะฮะอันนี้เราจะเลือกจาก this device นะครับก็คือคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ของเราที่เราเก็บรูปไว้ นะฮะแล้วก็นอกจากนี้สามารถที่จะเลือกมาทีละหลาย ๆ รูปได้ด้วยนะฮะไม่จำเป็นต้องเลือกหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะสมมุติว่าเราจะเริ่มตั้งแต่สมพงษ์นะครับไปจนถึงสมศรีเนาะสามารถเลือกรูป หนึ่ง รูปแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะฮะแล้วก็มาเลือกที่รูปต่อ ๆ ไปได้เลยนะฮะรูปทั้งหมดมันก็จะถูก insert เข้ามาตามชื่อที่เราต้องการนะฮะใน cell นั้นๆของเราได้เลยนะฮะแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถใหม่นะฮะที่ว้าวมากใน Excel ของเรานะฮะ Excel เวอร์ชันใหม่ของเราเนาะอ่ะนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะนะฮะฟิลเตอร์ขึ้นมานะครับ จากรูปภาพแล้วก็ชื่อของเราได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรานะฮะอยากจะรู้ว่าใครที่อยู่ในโปรเจกต์ Instagram ของเราบ้างนะครับ สามารถที่จะใช้สูตรฟิลเตอร์ได้นะครับ แต่ว่า ตรงนี้เราจะต้องแปลงข้อมูลให้เราเป็น table ก่อนนะครับ ก็คือ คลิกที่ cell ใด cell หนึ่งแล้วก็กด Ctrl T เนาะแล้วก็เลือกที่ My Table has Header นะครับ ซึ่งมัน default อยู่แล้วเนาะแล้วเราก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็เลือกอ แบบที่เราต้องการนะ สมมุติว่าเราจะเอาแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราต้องการเนาะหลังจากนั้นนะครับเราสามารถใช้สูตรฟิลเตอร์นะครับ Manager คนไหนอยู่ในโปรเจกต์ Instagram บ้างนะครับ เราสามารถฟิลเตอร์ขึ้นมาดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือใส่สูตรเท่ากับฟิลเตอร์นะครับ F I L T E R เนาะแล้วก็ array ของเราก็คือ Manager กับรูปภาพนะครับ แล้วก็ใส่คอมมานะครับ แล้วก็ include นะครับ ก็คือ ชื่อโปรเจกต์นะครับที่มันเท่ากับโปรเจกต์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มาทั้งชื่อและรูปเลยนะครับ ก็คืออคนที่อยู่ในโปรเจกต์ Instagram ก็คือจะมี สอง คนนะครับ ก็คือสมคณิตกับสมศรีนั่นเองนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์อื่นบ้างนะครับ สมมติเป็น ไลน์ นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นสมโชคกับสมรัก แล้วก็เปลี่ยนไปพร้อมกับรูปเนาะ สมโชคก็คือรูปนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็สมรักก็คือจะเป็นรูปนี้นะฮะ ถูกต้องนะฮะ ประมาณนี้นะครับอ่ะนอกจากนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเรา จะเพิ่มข้อมูล Manager ขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับ สมมุติชื่อ จิรพัฒน์นะครับ ชื่อของเราเองเนาะ อ่ะนะครับ อยู่โปรเจกต์อะไร โปรเจกต์ ไลน์ นะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราต้องการใส่รูปนะฮะ สมมุติว่ารูปนี้เราจะเอามาจากออนไลน์นะฮะ Place in cell เนาะ แล้วก็เลือกที่ Online Picture นะฮะ แล้วเราก็ไป search อ่ะอันนี้มันจะดึงมาจาก Bing นะฮะ สมมุติว่าเราเอาเป็นรูปแมนนะครับ แล้วก็คลิก ตรงนี้อ่ะสมมุติว่า จิรพัฒน์นะครับ หล่อมากนะฮะ สมมุติว่าเอามาจากรูปนี้เลยแล้วกันนะครับ หล่อมากเหลือเกินนะฮะ อ่ะ insert เข้ามา อ่ะนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปของเราเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยเห็นไหมฮะ Project Line นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็น Dynamic Array นะครับ พอเราเพิ่มข้อมูลเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรจะทำข้อมูลให้เป็น Table ไว้นะครับ เพราะว่า Dynamic Array มันจะได้ดึงมาเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะฮะ ความสามารถที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ว้าวมาก นั่นก็คือการที่เรามีรูปแต่เราไม่รู้ข้อมูลนะฮะ เราสามารถ look up detail ต่างๆนะครับ จากรูปที่เรามีได้เลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีรูปของอสมชัยนะฮะ รูปนี้ แต่เราอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไร แล้วก็อยู่โปรเจกต์อะไรนะฮะ เราสามารถใช้ xlookup ในการหาได้นะฮะ โดยการใส่สูตรเท่ากับ xlookup นะครับ แล้วก็ lookup value ก็คือเราต้องการหาข้อมูลจากรูปนี้เนาะ แล้วก็ comma นะครับ lookup array ก็คือเราจะไปหามาจาก picture ตรงนี้ return array นะครับ เราต้องการรู้เกี่ยวกับว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ ก็คือ manager เนาะ แล้วก็ปิดวงเล็บได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ชื่อสมชัยมาแล้วนะฮะ หรือถ้าต้องการเปลี่ยนรูปเป็นสมโชคนะครับ สมมติว่าเอารูปสมโชคมาวางแทนเนาะ เราอยากรู้นะฮะว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ เห็นไหมฮะ พอรูปเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนตามแล้วเรียบร้อยนะฮะ หรือถ้าสมมติว่าเราต้องการอยากจะรู้โปรเจกต์ของเขาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะมาแก้สูตรตรงนี้นะฮะ โดยการ มาใส่เครื่องหมายและเพิ่มเข้ามานะครับ สมมุติว่าเราจะใส่ขีดขีดกลางเนาะแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ ใส่เครื่องหมายขีดให้เขานะครับ โดยมีการฟันหนูครอบเนาะแล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาคลิกเลือกที่โปรเจกต์ นะฮะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แล้วอ่าเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นสมโชคอยู่โปรเจกต์ที่ดูแลก็คือโปรเจกต์ ไลน์นะครับ หรือถ้าจะเป็นนะครับรูปของเราเองนะฮะจิรพัฒน์นะครับ จิรพัฒน์หล่อมากนะฮะเห็นไหมฮะ จิรพัฒน์แล้วก็ไลน์นะฮะเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลถูกต้องแบบนี้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ว้าวมากนะครับ ที่ต้องรีบเอามาบอกกันนะครับของ Excel สามหกห้า เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ